เรื่องของความปลอดภัยหนึ่งในสิบห้าจังหวัดนำร่องเกี่ยวกับผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ในการกอบกู้ศักดิ์ศรีในครั้งนี้ครับกับโครงการ Kikck Off Smart Safty Zone สี่จุดศูนย์ นะครับจะเป็นอย่างไรติดตามครับ อันนี้เป็นระบบซูมนะครับทางด้านพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานในการเปิดงานดังกล่าวนี่แหละครับ Smart Safty Zone สี่จุดศูนย์ จังหวัดพิษณุโลกเองครับเป็นหนึ่งในสิบห้าจังหวัดนำร่องได้รับมอบหมายโดยทางด้านสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกเป็นหน่วยงานที่ดำเนินการนะครับผ่านการคัดเลือกชุมชนตลาดบ้านคลองเป็นจุด Smart Safty Zone สี่จุดศูนย์ เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นใจกลางพื้นที่เขตเศรษฐกิจนะครับแล้วก็มี จี ดี พี ค่อนข้างจะสูงเส้นทางหลักระหว่างจังหวัดพิษณุโลกนครสวรรค์ที่กำลังขยายตัวมีความหนาแน่นของประชากรทุกกลุ่มวัยหรือว่าเรียกได้ง่ายว่ามีจุดค้าขายจุด safety ตรงนี้เนี่ยมันทำให้เกิดความเสี่ยงในการเกิดอาชญากรรมจึงเรื่องเอาของ pattern แบบ Smart Safty Zone สี่จุดศูนย์ มาลงตรงนี้แหละครับ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะกล่าวกล่าวว่าในวันนี้นะคะได้นำเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นมากมายสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะจึงสนับสนุนนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีนะคะทันสมัยมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมสอดคล้องกับบริบทของการทำงานของตำรวจค่ะเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมโดยเบื้องต้นค่ะกำหนด สิบห้า สถานีตำรวจเป็นพื้นที่นำร่องและเป็นต้นแบบในการขยายสู่พื้นที่อื่นๆต่อไปด้วยค่ะ
นี่แหละครับเป็นโครงการดีๆครับกอบกู้ศักดิ์ศรีของตำรวจนะครับในการดูแลปกป้องความผาสุกของพี่น้องประชาชนหรือว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ตามหน้าที่แหละครับ